ครับ วันนี้ก็จะพามาชมตัว 10 ล้อนะครับ สีน้ำเงินนะครับ มีหมวกด้วยนะครับ กระจางชุบโครเมียมด้วย เป็น CP17L นะครับ สีน้ำเงินสวยมาก จัดว่างามเลย เป็นเนื้อสีนะครับ สวย โอ้โห อย่างงามเลยอะ <laughs> หมวกน่ารักนะครับ กองอากาศอยู่ข้างหลังนะ เนี่ยชัดซีเขา หัวดุมนะครับ สองเผา จะไปต่อไปรถอะไรกันนะครับ เดี๋ยวรอดูเอา สุดยอดแนบ โอ้300 ลิตร โอ้ อันนี้ก็เพ้นด้วยนะครับ สี P360 จังหน้าชุบครับผม โอ้ จกก้านเหล็ก อันนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะครับ 17L แม่ น่าขับจริงๆว่าเดี๋ยวเราไปขึ้นดูฝั่งนู้นเนาะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราปิด นี่ก่อน โอ้แต่มันสวยจริงครับสีเนี้ยคือมันทั้งสะท้อนทั้งอะไรแบบโอ้โหเงาแวววาวเลย รถคันนี้เนเธอร์แลนด์ด้วย เบาะหนังด้วยคันนี้สุดยอด โอ้มี option พิเศษด้วยคันนี้เดี๋ยวเราเปิดแอร์แป๊บนะฮะพัดลมแอร์ ให้พัดลมแอร์ดังให้ เราเย็นๆก่อน อ๋อนี่มียกสวิตช์ยกตัวลูกแล้วก็ ล็อกถอย ล็อกหางนะครับ มีฮิวโฮนะครับ PTO ต้องมีอะไรหรอรถดำต้องมีเนาะแล้วก็ traction control ขับเคลื่อน2เพลายิงเพลาข้างนะครับแล้วก็คันนี้มี trailer brake ด้วย เบรกมือ ที่นอนพับอยู่ครับ ที่นอนพับอยู่ แต่สวยคันนี้ หน้าปัด7นิ้ว เช็ค display information แปลภาษา อังกฤษ เรียนหน้าจอเขาครับเยอะนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ Opticruise นะครับ แบบเบรกไอเสีย Power Standard Eco ครับคันนี้มีหมดเลย ใช้ Cruise Control นะครับ Running House ชาเฉลี่ยอ๋อ Driving Score เขารีเซ็ตไปแล้ว Cruise Control Trip Meter โอ้วิวเนี่ย โอ้โหไม่น่าเดียวคือ2เพลา รถ10ล้อเนาะ2เพลา อ๋ออยู่หน้าจอแล้วนี่ตรงนี้นะครับอันนี้ แบต 25 แรง ดันลมอันนี้ แรงดันน้ำมันเครื่อง เอาไปดูหลักๆสำคัญของตัวรถนะครับเอาไว้หน้าจอนี่เขาเหมือนว่าเขาจะวางไว้ให้แล้ว โอ้จัดว่างาม โอเคเก็บที่เดิมครับผมอันนี้เห็นมันเสียบอยู่ตรงนี้เนาะเก็บที่เดิมเมื่อกี้ <laughs> อันนี้เปิดไฟนะครับ มี option ตัวนี้กับตัวนี้มานะครับ เท่ดีนะครับมีลูกเล่นหลากหลายนะครับ กล่องเดี๋ยวนะ ปุ๊บ นี่ช่องเก็บของอ๋อทะเบียนเขา เก็บไว้เก็บไว้ โอ้ สุดยอดเลย Cruise Control เลือกเมนูต่างเนาะ อันนี้ก็ฝั่งนี้บ้างนะครับล็อกปลดล็อกนะครับแล้วก็ไฟหรี่นะครับไฟหน้านะครับอะไรเงี้ย กระจกปรับก็เป็นแมนนวลเอานะครับมันเป็นก้านเหล็กนะครับ เหมาะแล้วสำหรับรถงาน แบบนี้นะครับหน้างาน ทนดีกระจกเหล็กนะครับ <laughs> ถ้าเราจะสั่งเป็นกระจกแบบหมอนหัวลากก็ได้ครับผมตามที่เรารักเราชอบบอกเซลล์ได้เลย อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราลงรถนะครับ เอามาดูคร่าวๆนะครับผมคันนี้เป็นเบาะหนังด้วยเนี่ย หน้าจอหน้าปัด7 นิ้ว โอ้รออยู่ครับ ถ้าเป็น 20L มันก็จะใหญ่นะครับเท่าใหญ่แต่หลังคาเท่านี้นะครับถ้าเป็น 20L นี่มัน 17L นะครับ ก็สามารถสั่งได้ครับ ถ้าจะเอาหัวใหญ่นะครับ สั่งได้หมดเลย เดี๋ยวเราไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ